บางครั้งบางคนนะครับก็ไม่เข้าใจในความหมายของคำว่าฮวงจุ้ยฮวงก็คือหมายความว่าทิศทางของลมประตู จุ้ยก็คือทิศทางของน้ำฉะนั้นหลายคนบอกว่าบางครั้งนะฮะบอกที่ดวงชะตาก็ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราเติมเรื่องฮวงจุ้ยเข้าไปในชีวิตเนี่ยจะทำให้ชีวิตเราดีมากขึ้นจากเดิมเช่นบางครั้งดวงเราตกนะครับแต่ฮวงจุ้ยเราก็ช่วยเราได้บางครั้งดวงเรานะครับดีมาถ้ามีฮวงจุ้ยดีๆก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับให้บุญวาสนานั้นช่วยส่วนหนึ่งและฮวงจุ้ยก็ช่วยอีกส่วนหนึ่งครับและส่วนเรื่องการงานและความสำเร็จความขยันของเราก็เป็นส่วนหนึ่งครับในการที่จะมาเติมความมั่งคั่งให้กับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดให้ท่านฟังว่าการดูฮวงจุ้ยนะครับของแต่ละคนแต่ละสายไม่เหมือนกันครูบาอาจารย์ของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันผมเองก็เรียนมาหลายศาสตร์พอสมควรนะฮะแต่มาสรุปแล้วก็คือว่าในบ้านเรือนของท่านนะครับท่านผู้ชมครับมันมีอยู่สองสิ่งที่ผมเข้าไปเนี่ยผมให้ความสนใจพิเศษนั่นคือเรื่องของทิศทางและตำแหน่งมังกร ท่านผู้ชมครับถ้าเราหาตำแหน่งมังกรเจอ ในทิศทางบ้านนั้นๆซินแสทุกคนเนี่ยท่านรู้นะครับท่านเรียนมาท่านรู้หมดนะฮะซินแสทุกท่านนะท่านรู้และท่านเรียนมาเพราะท่านรู้แต่เราเนี่ยบางทีบางคนไปอ่านหนังสือมาอะไรมาเสร็จก็อ่านหนังสือฮวงจุ้ยถ้ามันอ่านแล้วไม่รู้เรื่องบางทีก็ไปอย่างนู้นอย่างนี้เพราะเหตุผลเราหาตำแหน่งมังกรไม่เจอครับถ้าซินแสที่ท่านเรียนมาทุกสำนักนะฮะจะมีตำแหน่งมังกรท่านจะเดินเข้าไปปุ๊บอ๋อตอนนอนตำแหน่งตำแหน่งนี้บางคนบอกว่า เนี่ยให้ย้ายที่นอนอีกแล้วอย่างเงี้ยฮะขยับไปนู่นไปนี่ยุ่งไปหมดเลยซินแสแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับถ้าท่านรู้ตำแหน่งมังกรของบ้านนั้นๆเราเข้าไปนอนตำแหน่งมังกรเพื่ออะไรครับตำแหน่งมังกรคือตำแหน่ง มั่งคั่งร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ทำให้มีพลังมังกรคือเสริมพลังให้เรานั้นมีโชคมีลาภนั่นเองนะครับ นี่คือความสำคัญนะครับของตำแหน่งมังกรในห้องนอนนั้นๆหรือบ้านหลังนั้นๆต้องมีตำแหน่งมังกรตำแหน่งมังกรใช้ได้หลายอย่างครับเช่นเป็นห้องนอนก็ได้นะครับเป็นของลูกหลานที่เราอยู่ชื่อเป็นมังกรที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้เป็นห้องครัวและห้องทานอาหารก็ได้นะครับแต่ตำแหน่งมังกรไม่ควรจะเป็นห้องส้วม ห้องน้ำนะครับหรือที่มันสกปรกเพราะตำแหน่งนี้คือความเจริญรุ่งเรืองของท่านนั่นเองครับ อันต่อมาฮะท่านผู้ชมครับอันนี้คือ เป็นเรื่องที่ผมอยากจะพูดมากกว่าตำแหน่งมังกรด้วยซ้ำไปตำแหน่งมังกรคือความมั่งคั่งร่ำรวยจริงแต่ถ้าเกิดว่าท่านร่ำรวยแล้วท่าน ไปอยู่ในตำแหน่งที่ผิดนะครับนั่นคือตำแหน่งอะไรครับตำแหน่งที่ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย ตำแหน่งที่มีแต่โรคร้ายรุมเร้าเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเข้าโรงหมออยู่ตลอดเวลานะมีแต่ ต้องใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาตัวเอง เดี๋ยวเจ็บนู่นเดี๋ยวเป็นนี่อยู่ตลอดเวลานั่นแหละหมายความท่านอาจนอนในตำแหน่งที่เสียของบ้านนั้นๆ เจ็บป่วยครับทีนี้ตำแหน่งสำคัญที่สุดอีกตำแหน่งหนึ่งที่ซินแสเนี่ยจะเข้าไปดูนั่นคือตำแหน่งของหมอเทพ ตำแหน่งของหมอเทพนะฮะถ้าเป็นซินแสจะรู้ว่าตำแหน่งหมอเทพอยู่ตรงไหนนั่นคือหมายความว่าถ้าคนป่วยรักษาไม่ค่อยหายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยหรือพ่อแม่เราเนี่ยนะฮะ เจ็บไข้ได้ป่วยให้ไปนอนตำแหน่งหมอเทพหมอเทพนะครับจะช่วยรักษานะครับให้ท่านนั้นหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยได้อย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียวครับฉะนั้นเนี่ยครับคือเป็นเรื่องสำคัญของซินแสทำไมซินแสต้องออกไปดูต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเพราะเขาจะไปจับเข็มทิศแล้วเขาจะรู้ว่าตำแหน่งใดควรนอนตำแหน่งใดควรหลีกเลี่ยงและตำแหน่งไหนที่ไปนอนแล้วช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บเหมือนมีเทวดามาช่วยรักษานะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับแต่หลายคนที่เป็นซินแสก็ไปดูให้เป็นแบบนี้จริงๆครับนะฮะฉะนั้นผมมาพูดถึงเรื่องของตำแหน่งของ2ตำแหน่งสำคัญในบ้านเรือนนะครับนั่นคือ ตำแหน่งมังกร2ตำแหน่งของหมอเทพที่ช่วยรักษาพ่อแม่ของเราหรือตัวเราเองหรือคนรักของเราหรือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือคนที่จะคลอดลูกนะครับหรือว่าปลอดภัยคลอดลูกแล้วปลอดภัยนะครับว่านอนตรงนี้เราคลอดลูกแล้วปลอดภัยแน่นอนทั้งคุณแม่คุณลูกอย่างนี้ครับนั่นคือตำแหน่งหมอเทพนั่นเองครับหรือคนที่ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เหมือนกับว่ารักษายากๆนะฮะไปนอนตำแหน่งหมอเทพเหมือนมีเทวดาหรือหมอเทพเข้ามาดูแลรักษาเรานั่นเองครับท่านผู้ชมครับฝากไว้ด้วยนะครับว่าฮวงจุ้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมดวงชะตาของท่านเสริมอาชีพของท่านเสริมพลังของท่านถ้าหากท่านดวงดีอยู่แล้วถ้าได้ฮวงจุ้ยดีก็ยิ่งดีไปอีกแต่ถ้าหากดวงท่านตกแต่ฮวงจุ้ยยังดีอยู่ก็ช่วยพยุงท่านได้อีกเยอะเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับมีอะไรก็ทักไลน์มาพูดคุยกันและที่สำคัญนะอย่าลืมนะครับเสริมนั่นคือเสริมเรื่องตัวเลขด้วยเบอร์มงคลเลขมังกรทักไลน์มาหาผมได้แต่ผมมีมาตรฐานว่าผมจัดตัวเลข9ตัวไม่จัด7ตัวนะครับเลขทั้งหมดมีเท่าไหร่จัดตามนั้นนอกจาก0ตัวหน้าเราตัดทิ้งผมยินดีให้คำปรึกษานะครับแต่ว่าต้องบอกวันเดือนปีและอาชีพมาผมก็จะช่วยจัดให้แล้วลองทักไลน์มาหาก่อนหลายคนบอกว่าอาจารย์ปรึกษาเนี่ยเสียสตังค์ไหมบางทีเขาบอกต้องโอนเงินเข้าไปก่อนคุณจะไปปรึกษาผมฟรีๆไม่ได้ของผมไม่ครับเชิญมาปรึกษาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับแต่ก็พอสมควรกันนะครับปรึกษาแล้วก็ว่าเลขนี้ดีไหมอาจารย์ไม่ดีหรือยังไรเปลี่ยนไหมหรือไม่เปลี่ยนก็ลองมาพูดคุยและปรึกษาดูเลขนี้มันเสียเพราะอะไรทำตำแหน่งไหนที่มันเสียอย่างนี้ครับก็สามารถพูดคุยกับผมได้ยินดีให้คำปรึกษาครับวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่ในเทปต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขอย่าลืมนะครับชอบกันต้องการคุยกันก็ทักไลน์หรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้โทรมาเลยครับยินดีให้คำปรึกษาวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ